สวัสดียามบ่ายยามค่ำเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาชมสวนหลังบ้านเด้อจ้า กะส่วนนี้ก็สิเป็นหลังบ้านจ้ะ ยังบ่รวมกับข้างบ้านกับหน้าบ้านเด้อจ้ะ พืชผักสวนครัวก็มีเบิดซุอย่างซุแนวล่ะจ้ะเนาะ ปลูกกินปลูกอยู่จ้า ขิงข่าตะไคร้มีเบิดจ้ะ ย่างมาทางนี้สิเป็นดอกไม้เด้อจ้ะ ส่วนต้นนี้สิเป็นต้นมันเด้อจ้า มันสาคู อันนี้เป็นต้นดอกกระเจียวจ้ะ ต้นกล้วยก็กำลังปลูกเด้อจ้ะ หม้องนี้สิเป็นสวนหมากแตงไทยจ้ะพี่น้อง แต่กี้ก็หมากแตงก็งามงามเด้อจ้ะ งามหลายแต่ว่าโดนแล้วเนาะจ้า ก็เลยเอาออก ก็เหลือแต่กล้วยนี่แหละจ้า เพิ่งเอามาปลูกใหม่ ทางนี้ก็สิเป็นดอกไม้จ้ะ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเนาะจ้ะ หลังบ้าน มีทั้งดอกไม้มีทั้งแนวกินละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า มื้อหน้าสิพาไปเก็บเห็ดจ้า